สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านแล้วก็ลูกค้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู USB Audio Interface นะครับก็คือทำหน้าที่ในการบันทึกเสียงนะครับ แปลงสัญญาณอนาล็อก จากอนาล็อกให้เป็นดิจิตอลนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ที่เป็นดิจิตอลอย่างเช่นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ Mac หรือ iPhone นะครับ Android ต่างๆ ที่รองรับนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุดนะครับ UMC UM2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น UMC 22 นะครับ ถัดไปอีก 2 ตัวตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ เป็นรุ่น HD นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ร้านเหลือไม่กี่รุ่นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็คือจะให้มาดู 2 รุ่นนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามที่ถามกัน เยอะมากนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวเล็กสุดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ1,000 2,000ประมาณนี้นะครับ ราคาย่อมเยาก็คือ นิยมกันมากแล้วก็ขายดีมาก 2 รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณ 1,700 1,800นะครับ รวมส่งประมาณนี้แหละ ตัวนี้ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณ 2,000 นิดๆรวมส่งนะครับ หน้าตาประมาณนี้ โอเคแล้วมันต่างกันยังไงนะ ที่ได้รับคำถามบ่อยมากนะครับ ตัว UMC 2 เนี่ย นะครับ ความต่างของมันนะให้ดูเดี๋ยวผมวางข้างบน ดูอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือปุ่มนะครับ อันดับแรกก็คือหลังจากเรื่องราคานะครับ ราคาที่ต่างกัน นิดหน่อยประมาณ300-400นะครับ ปุ่มตัว UM2 เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ปุ่มปรับเสียงนะครับ Input 1 Input 2 นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับ Output นะครับ จะอยู่ด้านบน ส่วน UMC 22 เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าเลย ทีนี้ คำว่า2เนี่ย2ตัวแรกก็คือ Input นะครับจำนวน Input คือมี2 Input นะครับ เป็น Combo Jack Combo Jack 1ช่องนะครับ1 Input แล้วก็เป็นInstrument อีก 1 ช่องนะครับ 2 ตัวนี้จะมีเหมือนกันนะครับ Combo Jack 1 Instrument หรือ Phone นะครับ 1 ตัวนี้ก็ Combo คือเสียบได้ทั้ง XLR และ TRS หรือ TS นะครับ ก็คือรองรับทุกพอร์ตยกเว้น RCA นะครับ ก็เป็น combo นะ คือสามารถเสียบได้หลายรูปแบบ แล้วก็ มีปุ่ม Direct Monitor นะครับ มีไฟแสดงสถานะสัญญาณ Signal หรือคลิปนะครับ มี 48 โวลต์ เดี๋ยวเอาพูดอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ช่องหูฟังนะครับ มีช่องหูฟังนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ความแตกต่างอีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่านะสังเกตว่าจะเล็กกว่า ตัวนี้จะเบากว่านะครับ ตัวนี้จะหนักกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ทำจากพลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับก็จะน้ำหนักเยอะกว่านะครับ ถ้าความแข็งแรงก็จะเป็นตัวล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเบาๆนิดนึงก็ตามราคา นะครับ ถัดมาในเรื่องของ ปีไมค์นะครับ ปีไมค์ ตัวนี้นะครับจะเป็นของ Xenyx เดี๋ยวชัดหรือเปล่า นะครับ เป็นของ Xenyx นะครับ ตัวนี้ Xenyx ไมค์ PM นะครับ ส่วนตัวล่างนะครับที่เป็น UMC 22 ตัวนี้เดี๋ยวโฟกัสนี่นะ จะเป็นของMidas นะครับ Midas ก็ถ้าเรื่องเสียง ก็ตัวล่างก็จะได้เปรียบเรื่องการจัดการเรื่อง noise นิดนึงนะครับ ทางเทคนิคนะครับ sampling rate 2 ตัวนี้เท่ากันนะครับ ก็คือ 48 เท่ากัน เรื่องจำนวนบิตเนี่ยน่าจะประมาณ 16 นะครับ ไม่ใช่ 24 นะฮะถ้าเป็นรุ่นใหญ่จะเป็น 24 แต่ รุ่นเล็กเนี่ยมันไม่ได้เขียนบอกแต่มีฝรั่งเขาพูดไว้ก็คือประมาณ 16 บิต ทับ 48 kHz นะครับ คือ sampling rate ที่ 48 ก็ถือว่า ตามมาตรฐานนะครับ sampling rate ตัวนี้แค่ 44 นะครับ ส่วนรุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ที่เป็น HD นะครับ HD ต่อท้ายก็คือเป็น 192 นะครับ แต่วันนี้ผมพูดตัวนี้ก่อนก็คือ sampling rate เท่ากันนะครับ บิตเท่ากันแต่ว่าต่างกันที่ปีไมค์นะครับหลักๆ ตัวนี้เป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ output นะครับ สิ่งที่เหมือนกันเลยก็จะมี USB port นะครับ น่าจะเป็น USB 2 นะ โอเคเดี๋ยวซูมนิดนึง ผมอยู่คนเดียวนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันค่ำแล้ว นะมีพอร์ต USB เหมือนกันนะครับ มีพอร์ต USB เหมือนกันไม่ค่อย เดี๋ยวผมพยายามหาที่ซูมกัน โอเค USB เหมือนกันนะครับ มี 48 โวลต์นะครับ เปิด 48 โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ 48 โวลต์ ตัวนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือตรงนี้ครับ UMC 22 เนี่ย output จะเป็น jack phone นะครับ เป็น TS หรือ TRS ก็ได้ แต่ รู้สึกว่าช่องมันอาจจะเป็น unbalance นะครับ ก็คือไม่ได้เป็น balance เป็น unbalance นะครับ แต่เสียบได้ทั้ง TRS TS นะครับ เสียบได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จัดการของมันเอง ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น RCA นะหรือแจ็คฝักบัวนะครับ ประมาณนั้น เป็น RCA เอานะครับ ที่ต่างกันนะครับหลักๆเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ ส่วนด้านหน้าก็ ประมาณนี้ตัวเล็กกว่าเพราะว่า มันเป็นพลาสติกด้วยนะครับน้ำหนักเบา ส่วน 22 เป็นโลหะนะครับ ปุ่มก็ย้ายไปอยู่ด้านบนนะครับ ราคาก็ต่างกันตัวบนจะถูกกว่า ตัวล่างจะแพงกว่าประมาณ 300-400 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างเนาะ ตัวนี้ก็เรื่องของปีใหม่ตัวนี้เป็นของ Xenyx ตัวนี้คือของ Midas นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเรื่องของการใช้งานลืมบอกก็คือ driver นะครับ สองตัวนี้จะเป็น driver เดียวกันก็คือเป็น ASIO 4 All นะครับ ใช้ driver เดียวกันเลย ไม่มี driver เฉพาะนะครับ ยกเว้นตัวใหญ่ ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ย UMC 202 HD หรือ 204 เนี่ยเขาจะมี driver ของเขาต่างหาก นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ